9เลขแรกนะคะเลขแรกมาแล้วจ้า นะ สวัสดีพี่ไพโรจน์จ้า959นะ959ค่ะที่รักขา
บางคนบอกหาไม่ได้ค่ะ
หาไม่ได้บางคนบอกหามาได้แล้วนะคะ นะอาจารย์ชัดได้มาเยอะอยู่อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ <laughs> อาจารย์ขาหนูขอโทรศัพท์หน่อยค่ะแบตอันนี้หนูจะหมดค่ะนะคะ
โอเค
อ่ะ959ใครโอนดีโอนเด่นโอนเด็ดโอนไวมีของแถมให้ด้วยนะในกล่องเนี่ยนะในกล่องนอกจากจะมีซองแบบนี้แล้ว
อันนี้
มี จะมีแบบนี้นะคะมีคนถามบอกเอ๊ะหนูจะสังเกตได้ยังไงของอาจารย์เข้ของแท้ไม่แท้ในกล่องเนี่ยจะมีคาถาบูชาสาริกาแล้วก็จะมีภาพการทำพิธีเนี่ยให้ไปในกล่องแบบนี้เลยนะคะนะแล้วก็ของบางคนก็จะได้เป็นซองแบบนี้ไปด้วยนะคะนะคะ อ่ะแล้วก็ส่วนเป็นการคาถาบูชาอย่างพญานาคเนี่ยอย่างใครบูชา พญานาคไปเขาไปพร้อมคาถาแบบนี้เลยนะที่รักนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอนเงินบัญชีของคนสวยคืออรวรรณจิวสืบพงษ์นะคะที่รักคะนะคะ วันนี้ใครฟังอยู่หายากมากค่ะได้มา3 ใบเท่านั้น ถามเจ้าของเพจนี้ไหมคะ ถามพี่ผู้ชายเจ้าของเพจนี้ไหมว่าเขาได้มาพอสมควรหรือเปล่า เขาห่างหายจากหัวใจอาจารย์เข้วันนั้นนะพออาจารย์เข้บอกพี่ๆแล้วใช่ไหม959เสร็จใช่ไหมตื่นเช้ามาเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเลยนะเอวดีเลยเดินไหวเลยไปตลาดได้เลยที่รัก <laughs> เท้าไวเท้าไฟเลยนะ เอวลั่นปัดอยู่ในกระเป๋าไว้นี่ <laughs> คิดดูว่ากระเป๋าไว้นั้นน่ะจุได้แค่ไหนนะที่รักเดินเท้าไฟใจเร็วนะคะไปตลาดเลยเอวลั่นปัดไปเลยบริหารเอวดีเลยนะคะที่รักนะ <laughs> แล้วก็กลับมาเอารถไปตามปั๊มน้ำมันค่ะที่รักค่ะตามปั๊มน้ำมันนะคะเพราะว่าอาจารย์ชัดไปหา959บอกโอ้โหหนูหายากมากเลยมีแต่พี่ๆบอกว่าหมดแล้วหมดแล้วนะคะเลยบอกว่าโอ้โหแสดงว่าเลขดังนะเนี่ยเรื่องราวของเราไปตรงกับเลขดังพอดี959เลขแรกค่ะ959เลขแรกค่ะที่รักขาทันไหมจ๊ะ คนสวยคนหล่อของอาจารย์แค่ทันไหม959ได้959มา1ใบแล้วเห็นไหมเห็นไหมอันนี้แฟนเพจใหม่ใครเป็นน้องใหม่น้องใหม่ไปหา959ให้ทันนะจ๊ะที่รักขานะคะ59สวยมากนะคะ59สวยมากนะคะ 959ที่รักขาอ่ะ อันแล้วบอกค่ะ อีหลีบอก ค่อยซิก้าบอกอีก2หางต่อไปบอกค่ะ <laughs> 2หางนี่ยังไม่ได้บอกที่ไหนเลยนะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ นะ ถ้าอันก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ที่ราคานะคะอาจารย์เคสนับสนุนการซื้อลอตเตอรี่ค่ะ <laughs> นะอ้าวมาจ้ะพี่จ๋า ทันไหมหาซื้อไม่ได้เลยได้แต่659นะคะพี่สิริพรบอกได้3ใบนะคะไม่ได้นะคะนะสำหรับใครที่โอนเงินแล้วนะที่รักเพจอาจารย์แค่จะตอบช้านิดนึงสังเกตเพจแท้ค่ะต้องตอบช้าหน่อยนะคะ ประมาณ 7-10 วันที่พี่จะได้รับสินค้าสมมุติว่าพี่โอนมาประมาณวันที่12กรกฎาคมก็ประมาณวันที่20ไม่เกิน22เนี่ยจะได้ประมาณนี้นะคะนะโดยประมาณนะที่รักค้านะคะ
เพจจริงตอบช้าแน่นอน
เพจใช่เพจจริงตอบช้าค่ะ หลายคนหลายท่านก็บอกกักตัวออกจากบ้านไม่ได้ฝากเพื่อนซื้อที่รัก <laughs> บริหารเอวให้เพื่อนบริหารเอวบอกเพื่อนถามเพื่อนบอกเอวลั่นหรือยังเพื่อนเอวลั่นหรือยังนะคะตื่นเช้ามาบริหารร่างกายก่อนเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดก่อนนะที่รักนะก่อนเดินนะคะจะได้รีบวันนี้ได้2หางอย่างที่ยังไม่ได้บอกใครมาก่อนเนี่ย เอวต้องไวนะเอวไวไหมวันนี้เอวไวหรือเปล่า
เท้าไฟ เอวไวเท้าไฟด้วยนะ
เท้าไฟนะคะอาจารย์ชัดนี่คันเร่งนี่เหยียบไม่ละ <laughs> เงี้ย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  พูดถึงเรื่องแย่งกันซื้อลอตเตอรี่นี่อย่าบอกใครนะที่รักนะ
ไม่ได้ไปแย่งใครนะ
ไม่ได้ไปแย่งอย่างนั้นอ๋อขอโทษอย่าใช้
เราก็ไปดูเลขของเรา
รีบนะคะรีบไปซื้อนะคะ พี่แดงบอกว่าได้มา1ใบแล้วนะคะ ตอนนี้อาจารย์บอกตัวไหนอั้นตัวนั้นโอ้โหเลขทูบเราต้องทันที่รักอาจารย์แค่ยอมจุดเลขทูบอ่ะ14 15เลยนะ แม้ว่าอาจารย์แค่จะดังแค่ไหนหรือว่าจะไม่ดังแค่ไหนตั้งแต่ไม่ดังจนดังอาจารย์แค่สัญญากับพี่ๆไว้ยังไงก็คือก่อนหวยรัฐบาลไทยออกก่อนรัฐบาลไทยออก2วันอาจารย์แค่จะจุดธูปให้ อาจารย์แค่ทำแบบนั้นมาตลอดนะที่รักนะอาจารย์แค่จะไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าพี่ๆเห็นแล้วอย่าเพิ่งต่อว่าอาจารย์แค่นะมันเป็นคลิปเก่าๆที่หลายๆท่านเขาเอามารีมิกอะที่รักนะคะ
จะปิด
ได้
เดี๋ยวจะทำ
เดี๋ยวให้อาจารย์ชัดทำให้อาจารย์โชว์ขึ้นเลยก็ได้ค่ะนะ โอนวันที่11จะได้รับวันที่21ค่ะที่รักค่ะนะ10 วัน
โดยประมาณ
โดยประมาณนะคะนะ
อาจจะเร็วหรือช้ากว่านั้นนิดหน่อย
เร็วกว่านั้นก็มีช้ากว่านั้นนิดหน่อยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะได้ภายใน 7-10 วันค่ะที่รักนะคะนะ
นี่ของเรานี่ของเรานี่ของเรา ของเราเอง
เรามีจริงๆนะที่รักนะ
เรา
ไปอีกที
มีเยอะกว่านี้อีกนะ
ไปเอาอีกสักชุดมาอีกสักชุดมา
เราเอาเลยเหรอ
ใช่ไปเอาอีกสักชุดมา
โชว์เลยเหรอ
ไปเถอะนะเขาจะได้รู้ว่าเราคอลอตเตอรี่เดี๋ยวเจ้าบอกว่าเฮ้ย เจ้าคอลอตเตอรี่แม่นบอเดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยเจ้าใบหวยนะฮะค่อยซื้อด้วยนะค่อยบอกใบอย่างเดียวนะไม่ใช่แบะแบะอย่างเดียวนะค่อยซื้อนะรัฐบาลนะอุดหนุนใส่นิ้วก้อยได้ใส่นิ้วนางได้ค่ะ free size นะ
นี่ ของเรานี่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 ของเรา นี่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 ของเรา นี่นี่เพื่อนเพื่อน
นี่ไงพี่นี่บอกเขาบอกเขาหาไม่ได้อ๋ออยู่นี่เอง
เพื่อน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 นี่ของเรานี่
นี่ของเราเราซื้อจริงๆกันดีละค่ะ
เพื่อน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  เพื่อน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 นี่ของเราเพื่อนเพื่อน
ที่ให้ไปเนี่ยซื้อจริงๆนะเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ซื้ออาจารย์แค่ถึงบอกไงถูกด้วยกัน ผิดผิดด้วยกันนะแม่พี่น้องเวลาถูกเราถูกด้วยกันถูกยกเขาเรียกอะไรนะยกเพจไปเลย ถ้าโอนวันที่13จะได้ของวันที่23ค่ะพี่จ๋านะโดยประมาณนะหายากแม่มากก็แผงไม่อาจารย์แค่บอกแล้วสายไหมยามา อาจารย์ชัดเนี่ยได้ห่างวันที่อาจารย์แค่ให้959ที่รัก อาจารย์แค่ให้ปุ๊บ
วันลุกขึ้นเท้าไฟเลย
ตอนเช้าอาจารย์ชัดไปเลย ไปจากหัวใจอาจารย์แค่ตั้งแต่4 โมงเช้ากว่าจะกลับมาร่วมเกือบ4 โมงเย็นนะ 2-3 โมงนะ
ใช่
ใช่ไหมคะป๊าป๊า
ใช่ค่ะ
ร่วมแบบนั้นเลย ไม่ใช่อะไรนะที่รักฉันแค่ถามว่าได้ทานข้าวมาไหมป๊าได้กินข้าวไหมคะอะไรเงี้ยป๊าได้กินข้าวไหมคะบอกไม่ได้กินเลยกินแต่กาแฟ มัวแต่หาหวยเขาไปหาจริงๆนะคะที่รักก็เหมือนที่รักเลยที่อาจารย์แค่บอกได้ไปแล้ววันเนี้ย
นี่นี่เพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนนี่เพื่อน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 
ทีนี้เชื่ออาจารย์แค่หรือยังว่าอาจารย์ชัดเวลาซื้อหวยอย่างนี้อย่างนี้ซื้อลอตเตอรี่ค่ะที่รักแบบนี้จริงๆเราจะไม่แบบว่าไอ้นี้พี่ๆนะจะไม่แบบว่าโอ้ยที่รักไปซื้อเลยเหมือนอยู่ดีๆเหมือนเอาเลขอะไรมาให้ก็ไม่รู้มาหลอกกันนี่ไม่ใช่นะคอยก็มาก <laughs> คอยก็ซื้อคอยก็ซื้อพ่อแม่พี่น้องนะเหรียญปู่พอผ่าน279ใช่ไหมมีแต่คนบอกสนุกค่ะอาจารย์นี่ของเราอะ <laughs> รุ่นนี้ใช่ไหมจ๊ะพี่จ๋ารุ่นนี้279 บาทจาก800กว่านะ279 บาทไปพร้อมกับคาถาบูชาใครอยากได้ให้พิมพ์รหัสพอพาน279ค่ะ นะคะมา
<laughs> ยังไม่จบ
ยังไม่จบนะ
อันนี้เพื่อนๆนี่เพื่อน
ให้ได้ให้ได้ให้ได้
ๆอันนี้เพื่อนๆนี่เพื่อนๆ เพื่อนเพื่อน
นี่เพื่อนๆนะคะนี่เพื่อนๆที่บ้านอาจารย์เข้เนี่ยเขาจะมีสโลแกนแรกเรียกกันกินข้าวนะให้กระชับความรักเนี่ยเราจะเรียกกันว่าเราอยู่ในบรรดาเครือญาติเนาะ
มาเพื่อนๆ
มาเพื่อนๆมากินข้าวกันอย่างเงี้ยนะ <laughs> เราจะไม่ได้เรียกกัน อาจารย์ชัชอาจารย์เข้มากินข้าวอย่างนี้เราไม่ได้เรียกกันแบบนี้นะที่รักเราก็จะ สวัสดีคนสวยสวัสดีค่ะคนสวยคนหล่อเหมือนกันจ้าพี่จ๋ามา เลขต่อไปค่ะ เลขต่อไป861 861พิมพ์ให้หน่อยค่ะที่รักค่ะ861สุดปัง827 827นะเดี๋ยวรหัสหินเดี๋ยวอาจารย์เคขึ้นให้นะจ๊ะที่รักนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะที่รักนะ827 827ค่ะ นะคะอาจารย์ชัชก็ยังไม่ได้ใช่ไหมล่ะพรุ่งนี้ต้องเอวลั่นแล้วนะเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแล้วนะเท้าต้องไวนะพรุ่งนี้นะที่รัก ถ้าเจอใครกำลังมอง
เลขอะไรนะอาจารย์
827นะคะ827นะคะมีคนอยากได้ทูบจากอาจารย์ชัชกับอาจารย์เคจังเลยทำยังไงดีเนี่ย นะ
เดี๋ยวจัดให้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวอาจารย์ชัชจัดให้นะใครอยากได้เลขทูบไปจุดเองนะคะเดี๋ยวอาจารย์ชัชจัดให้ เราจะจัดใจดีนะคะ ที่อ่านนะคะขอบพระคุณมากค่ะนะคะ จริงๆอยากอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะที่รักแต่ว่าด้วยสายตากวาดไม่ค่อยได้อยากได้หลวงพ่อเงินได้ค่ะนะคะหินห้าสีรหัสอะไรหินห้าสีอ่ะพี่จ๋ามา หินห้าสีถ้าไม่ใส่ปีเสีย อันเนี้ยเขาเรียกว่าไหมห้าสีจักรพรรดินะคะของอาจารย์เคนะอันนี้ของอาจารย์เค พี่ๆอยากได้ขนาด8 มิล ปกติเขาจะชั่งกำขายแต่อาจารย์